มาครับ สีหายากนะฮะรถเข้าใหม่นะครับอันต้องบอกก่อนนะครับวันนี้อันทำคลิปเนี่ยเป็นวันที่ 1 เมษายนพอดีเพราะนั้นอาจจะมีการเปิดโปรใหม่ในคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแรกสำหรับในเดือน 4 หรือว่าเมษายนนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเห็นคลิปนี้แล้วถูกใจสนใจ หรือกำลังหารถ ใช้งานในเดือนเมษายนนี้อันแนะนำเลยว่าโปรนี้คุณลูกค้าไม่ควรพลาดนะครับอาจจะมีการกำหนดเวลาอาจจะมีการตั้งเงื่อนไขแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าใครได้อันดีใจด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้อันเอาสีหายากมาสีนี้หากันเยอะ และต้องการแบบนี้กันเยอะด้วยเพราะว่าป้ายแดงส่วนใหญ่มันไม่มี นั่นคือ ISUZU DMAX 3.0 สเปคแคปตัวเตี้ย เพลาเดิมที่อันต้องบอกว่าเพลาเดิมเนี่ยเพราะคุณลูกค้าเนี่ยอาจจะคิดว่าตัวนี้มันเป็นตัวเพลาลอยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันคือเพลาเดิม ถามว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ทำไมถึงต้องมีการบอกกับคุณลูกค้าแบบนั้น ตัวรถรุ่นนี้ครับมันผลิตออกมาค่อนข้างที่จะน้อย สีเครื่องยนต์ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูกันตามแบบตลาด ส่วนใหญ่เขาใช้เป็นตัว 1.9 กันซะเป็นส่วนมากถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นตัวเนี้ยมันเลยเจอน้อยมากสำหรับในโชว์รูมต่างๆทั่วประเทศเผลอๆอาจจะต้องรอรถด้วยซ้ำแต่ของอันมีเลยของอันสภาพป้ายแดงได้เลยของอันสามารถเปรียบเทียบในเรื่องตัวราคาได้เลยอันถูกกว่าอยู่แล้วแน่นอนตัวนี้นะฮะจะเป็นสีเทาแลมโบ สีนี้ออกห้างป้ายแดงเพิ่มตังค์ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นโฉมใหม่แล้วเรียบร้อยนะฮะปี 2022 สำหรับรุ่นย่อยเนี่ยมันจะมีแค่ตัวเดียวก็คือจะเป็นตัว S แต่ถ้าเกิดเราไปเดินในงานมอเตอร์โชว์เราดูในใบ เบอร์ชัวร์มันจะเขียนว่าตัว L แต่ถ้าเกิดดูกันตามหลักไฟแนนซ์หรือว่าในเรื่องตัวออปชั่นมันคือตัว S ก็คือจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเกิดอย่าง 1.9 จะมี S มี L LDA แล้วก็จะมีเป็นตัว Z แต่ตัวนี้ 3,000 แคปตัวเตี้ยมีแค่อย่างเดียว S เท่านั้นนะครับถามว่า10ประตูมีไหม10ประตูไม่มี มีแค่แคปอย่างเดียวเพราะว่ามันจะไปเน้นในเรื่องตัวการใช้งานในเชิงพาณิชย์ด้วยเผื่อสำหรับอย่างบางคนอยากใส่ตู้สำหรับอย่างบางคนอยากใส่คอกประมาณนี้นี่คือการผลิตตัว 3,000 แคปตัวเตี้ยออกมานะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่อง 3,000 เนี่ยในรหัส 4JJ3 นะฮะ VGS 6 เกียร์ 190 แรงม้าครับแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร เครื่องสวย เครื่องใหม่ เครื่องเดิม เกียร์เดิมนะครับ ไม่มี remap ไม่มีอุด EGR กล่อง ABS มีมาให้นะครับ ปั๊มน้ำมันนะฮะหัวฉีด ทุกอย่างก็คือเดิมทั้งหมดนะครับ สวยมากนะ เกลี้ยงเกลาแล้วก็warranty ศูนย์เหลือด้วยนะครับ ไม่เคยมีการเปลี่ยนฝากระโปรงคาร์บอนน็อตเดิมนะฮะ ไม่มีการแปลงอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้น ตัวนี้คือเดิมๆจากโรงงานมันจะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถามว่าดีไหม ดีมาก เพราะว่าเป็นตัวรถที่พร้อมใช้ที่สุดแล้ว ส่วนการรับประกันนะครับของเราเนี่ยรับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโล และก็ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ใน 1 ปี มีคนหาเยอะครับ มีคนหาเยอะ อันนี้คือเรื่องจริง อาจจะไปในช่วงต้นเดือนนี้ก็ได้ พร้อมกับโปรโมชั่น 4.4 ที่อันจะให้ในคลิปนี้ แต่มีกำหนดระยะเวลานะฮะ แต่อันให้ได้นะครับ ส่วนตัวล้อเนี่ยเลือกใส่เป็นเวล JP Racing 4 วง หน้า 9 ครึ่ง หลัง 10 ครึ่ง พร้อมยางปี 2023 นะฮะ ข้างหน้าเนี่ยจะมีการตัดสปริงนะครับทำทรงโหลดเตี้ย แต่ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ามันใส่เป็นตัวยางหนาด้วย มันเลยจะดูว่าเต็มซุ้มพอดีแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแก้มข้าง สีด้านข้างนะครับ สวยเสมอกันจะโหลดทั่วทั้งคัน ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับ ในคลิปถัดๆไป รถยังไม่ได้มีการขาย อันจะเอารถไป test drive ให้ดู คันนี้ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่อันจะเอารถไป test drive ให้ดู เดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลย ถ้าเกิดรถยังไม่ได้ขายนะครับ คราวนี้เนี่ยอันให้ดูตัวด้านในกันบ้าง จะเป็น cab เปิดได้เหมือนกับตัว 1.9 โอ้ ลืมบอกเลยคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 21,000 โลนะครับ 21,000 โลคันนี้ รถอายุ 1 ปี cab ตัวเตี้ย ใช้งานไป 20,000 โล ไม่เยอะนะครับ ถือว่าน้อยมาก ถ้าเกิดเราต้องการหรือว่าเรากำลังมองหา cab 3,000 ใช้งานอยู่สักคันหนึ่งณตอนนี้ครับ อันมีเลย อันมีรถเลย ไม่ต้องรออะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้แล้วทั้งสิ้น สามารถมาเอารถที่อันได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งสำหรับการจองเนี่ย การจองรถกับการดูในคลิปอันมาเนี่ย อันจะให้จองแค่ 300 นะฮะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าเอกสารครบก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลย ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเราใส่เป็นตัวกล่องโหลดนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น 10 ครึ่ง ยางก็จะเป็นตัวปี 2023 อันนี้อันเบิกให้ใหม่นะฮะ แต่ถ้าเกิดจะเอาให้มันเตี้ยลงกว่านี้ก็ทำได้นะครับ แล้วแต่คุณลูกค้าจะพิจารณา เพราะว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรพวกเนี้ยที่ร้านเรามีครบ เราไม่ต้องไปจ้างที่อื่นทำเพราะนั่นจะไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียวนะฮะ ฝาท้ายสวยนะครับ สีมีเป็นตัวเอกลักษณ์อยู่แล้วสำหรับอย่างตัวสีนี้ นี่คือเอกลักษณ์เลยสำหรับเทาแลมโบ และมันขึ้นชื่อว่าเป็นอีซูนี่โอ้โห สุดแจ๋วเลยนะฮะน่าใช้นะครับสำหรับการใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยตัวนี้เหมาะมากเพราะว่ามันเป็น 3,000 แคปแล้วก็ใช้เป็นตัวรถบ้านก็ได้นะครับเราสามารถใส่ตู้ก็ดีเราสามารถใส่คอกก็ได้ถ้าเกิดใส่ตู้ใส่คอกเนี่ยเดี๋ยวจดทะเบียนลงเล่มให้ ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดแม็กไลเนอร์เดิมนะครับ ไฟเบรกดวง3อยู่ตรงหัวเก๋งนะฮะแต่ถ้าเกิดเราซื้อออปชั่นใส่เพิ่มเติมก็ได้นะครับออกเป็นตัวเกรดรุ่นย่อยและไปเอาของตัวท็อปมาใส่กับตัวที่เราออกมาเป็นตัวรุ่นย่อยตรงนี้มันจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปกว่าเดิมเนี่ยเยอะนะครับสำหรับคันนี้ปี 22 ครับพี่ๆครับ อันขายเพียงแค่ 589,000 บาท 589,000 ฮะ 3,000 แคปตัวเตี้ยปี 22 เทาแลมโบไมล์ 20,000 โล เพราะนั้นตัวนี้ครับโปร 4.4 ที่อันจะมอบให้ในเดือนเมษายนนี้ จองภายในวันนี้ ถึง 4 เมษายนและรับรถในเดือนเมษายน อย่างแรกเลยดูคลิปอันมาจอง 300 นะครับถ้าเกิดใส่ตู้ใส่คอกอันฟรีจดทะเบียนลงเล่มให้ ถัดมานะฮะ อันให้ขับฟรีอีก 90 วัน อันมีน้ำมันให้เต็มถังอันแถมฟรีภาษีและพรบ และสุดท้ายตรงนี้จะเป็นการเพิ่มเติมขึ้นมานั่นคืออันจะใส่กล้องมองหลังให้และก็จะเป็นตัวกล้องหน้ารถสามารถบันทึกได้ตรงนี้รายละเอียดยิบย่อยมันจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจจริงๆติดต่อเข้ามาได้เลยมีเครดิตไม่มีเครดิตก็ออกตัวรุ่นนี้ได้ขอให้ชอบขอให้อยากได้ขอให้ต้องการรถขอให้อยากซื้อมาเลยครับจะเป็นยังไงก็แล้วแต่อันทำให้ออกรถได้อยู่แล้วตรงนี้เชื่อมั่นคนรีวิวที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้เลยและเชื่อคุณภาพของตัวรถที่ร้านเราได้เลยนะครับถ้าเกิดสนใจก็ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อเข้ามาได้เลยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันที่ร้านในเร็ววันนี้และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ